เอาไปเรียนรู้ได้
ไม่โตเราเด็กเข้าป่าเนี่ยส่วนมากค่ายเด็กเนี่ยมันจะไม่เรียนรู้เรื่องพวกไม้มีพิษ มันมีพิษทางใบพิษทางยางที่อันตรายก็พิษทางยาง อย่างควายเดือนหน้านี่ถ้าเราไปโดนยางมันนี่จะผิวเนี่ยจะไหม้สีดำเลยนะ ถ้าโดนยางมัน
ผมคิดว่าผมมีตัวอย่างให้ดูแล้ว
เออ
นั่น
อะไร
แบบคันเลยแหละ
เล่นน้ำเมื่อกี้นี้
ไม่โดนอะไรแต่ไม่ใช่แต่ต้นนี้ใช่
อันนั้นก็คัน มีดอก
พิสูจน์
เดี๋ยวเราไปเข้า
ต้องจับดู ต้องเอามือเอาแขนไปจับดู
อ่าเขาบอก
เก็บทุเรียน
ต้องพิสูจน์ ลงทุนครับลุยน้ำถ่ายเลยครับ
ไม่ถ้าว่าพิสูจน์จริง
อยากรู้ว่าคันจริงหรือเปล่าจับดู
นั่นนะครับ
มันจะมีทางเข้าอีกทางหนึ่งอาจารย์ทางข้างหลังเก็บขยะก่อนเดี๋ยว
เอาถุง
เดี๋ยวไปดูเรียนที่สำนัก
ถุงขยะเอาไปด้วยข้าวเอาไปตั้งไว้นู่นเดี๋ยวเล่นแบ่งกัน
วันนั้นอาจารย์ไม่ได้ฉันดี
เอาไปเสร็จแล้วก็ผมไปตั้งไว้แล้วก็พอเช้าผมก็ไป
วันนั้นผมปีน